คุณผู้ชมคะเขื่อนวชิราลงกรณ์สัญลักษณ์แห่งความมั่นคงของพลังงานและทรัพยากรธรรมชาตินะคะได้ก้าวเข้าสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยการน้อมนำพระราชปณิธานด้านสุขภาพมาสร้างสวนสุขภาพสราญจิตพื้นที่แห่งความเบิกบานใจและความปลอดภัยระดับสากลจากพระราชหฤทัยอันเปี่ยมด้วยความห่วงใยต่อสุขภาวะของประสบกนิกร
เขื่อนวชิราลงกรณ์สัญลักษณ์แห่งความมั่นคงที่ตั้งตระหง่านท่ามกลางป่าเขาและแหล่งน้ำมาอย่างยาวนานกว่า 40 ปีในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ด้วยภูมิทัศน์ที่โดดเด่นและธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์กฟผ.จึงได้น้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาสู่การสร้างสรรค์สวนสุขภาพสราญจิตบนพื้นที่กว่า 72 ไร่ภายในเขื่อนวชิราลงกรณ์เพื่อให้สวนแห่งนี้กลายเป็นปอดแห่งใหม่ที่บริสุทธิ์อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับได้จัดโครงการ 10 โครงการนะครับเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาส พระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 2567 นะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้จัดทำกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ 10 โครงการ ซึ่ง1ใน 10 โครงการก็คือโครงการสร้างสวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จากแรงบันดาลใจในพระราชจริยวัตรอันงดงามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงให้ความสำคัญกับการมีสุขภาพและพลานามัยที่แข็งแรง พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในการออกกำลังกายและทรงมีพระปรีชาสามารถด้านกีฬาที่เป็นเลิศอีกทั้งพระองค์ยังโปรดการทรงจักรยานเนื่องจากเป็นกีฬาที่เล่นได้ง่ายและทำให้ร่างกายแข็งแรง เพราะสุขภาพที่ดีคือต้นทุนสำคัญที่จะทำให้ประสบกนิกรของพระองค์มีความสุขและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคงแข็งแรง การได้ออกกำลังกายภายใต้บรรยากาศที่ร่มรื่นแห่งนี้จึงช่วยสร้างความเบิกบานใจสมดังนามพระราชทานสวนสุขภาพสราญจิต
หลังจาก ได้สร้างสวนเสร็จแล้วนะ ได้ขอพระราชทานนามสวนจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งท่านทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับ ตั้งชื่อสวนว่าสวนสุขภาพสราญจิต อันหมายถึงสวนสุขภาพที่สร้างความเบิกบานใจนะครับ ภายในสวนจะประกอบไปด้วยส่วนหลักๆก็จะมีสนาม BMX นะครับสนามหนูน้อยขาไถ สนามจักรยานปั๊มแท็ก ลู่เดินวิ่งออกกำลังกายนะครับ มีโซน จัดกิจกรรมกลางแจ้งหรือ Community Zone นะครับซึ่งสัญลักษณ์เป็นดอกรวงผึ้งนอกนั้นก็ยังมีอุปกรณ์ ออกกำลังกายให้ประชาชนรอบพื้นที่เขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับได้มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแข็งแรงอีกด้วยครับ
สวนแห่งนี้ไม่ใช่แค่ปอดแห่งใหม่ แต่ยังเป็นสถานที่แห่งโอกาสที่สร้างนักกีฬารุ่นใหม่ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ บนพื้นที่แห่งความสุขความเบิกบาน ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งความมั่นคงปลอดภัยระดับสากล ด้วยเทคโนโลยีเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง และโครงสร้างที่ออกแบบให้รองรับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวได้สูงถึง 7.0 เพื่อให้ทุกคนที่มาเยือนสวนสุขภาพสราญจิตได้มั่นใจว่าความสุขที่ได้รับนั้นตั้งอยู่บนรากฐานที่มั่นคงและปลอดภัย
ขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนได้ว่านะครับเขื่อนมีความมั่นคงแข็งแรงนะครับเรามีการตรวจสอบในส่วนของ ทีมวิศวกรแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับเราตรวจสอบทุกสัปดาห์ในส่วนของภายนอกนะครับในส่วนของภายในเขื่อนนะครับเราจะมีอุปกรณ์วัด เป็นเซ็นเซอร์นะครับที่วัดข้อมูลไม่ว่าจะเป็นการรั่วซึมของน้ำนะครับการเคลื่อนตัวของตัวเขื่อนนะครับอันนี้เราวัดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับข้อมูลที่ได้รับเนี่ยก็จะส่ง ผลไปประมวลผลที่ ตัวเซิร์ฟเวอร์กลางที่สำนักงานกลางนะครับแล้วก็จะแปลผลแล้วก็จะส่งข้อมูลกลับมาที่เขื่อนวชิราลงกรณ์ให้ทราบว่า ตัวเขื่อนมีความมั่นคงแข็งแรงหรือว่ามีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนจาก ระบบที่เราเรียกว่าระบบ DSRMS นะครับเป็นระบบที่ใช้ตรวจสอบความมั่นคงของตัวเขื่อนครับ
นามพระราชทานสวนสุขภาพสราญจิตไม่เพียงแต่หมายถึงความเบิกบานใจ หากแต่ยังเป็นประจักษ์พยานแห่งพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยในสุขภาพของพสกนิกรอย่างแท้จริง ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลที่ทรงเล็งเห็นว่าการมีร่างกายที่แข็งแรงและจิตใจที่เบิกบานคือรากฐานสำคัญของการดำรงชีวิตที่ดีพระองค์จึงเป็นดั่งแสงสว่างที่ส่องนำทางให้ชาวไทยหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพโดยมีสวนสุขภาพสราญจิตแห่งนี้เป็นพื้นที่ส่งต่อพลังแห่งพระราชปณิธาน ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน